อ้าว นักเรียน
โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็มาอยู่กับผมนะฮะ Me k Gamer นะฮะ แล้วก็ซึ่งสำหรับวันนี้ฮะ แล้วก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ Build สอง นั่นเองนะครับ อ่า และสำหรับวันนี้ฮะผมก็จะมารีวิวนะฮะ Add-on นะ เอ่อ T-Rex นะครับผม อ่า จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย สิ่งที่เพิ่มมาสำหรับ Add-on นี้นะคะ อ่า นั่นก็คือไข่ของเจ้า T-Rex นั่นเองนะครับผม อ่า นั่นมันจะเออมาจะ จะมาแทน จะมาแทน spawn creeper นั่นเองนะครับผม อ่า โอเคฮะ แล้วก็วางไปเลยฮะ อ่า มันจะสุ่มด้วยฮะว่าตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัวเล็กนะครับผม เพราะว่าตัวเล็กมันจะสามารถเลี้ยงได้นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดมันมาตัวใหญ่เลยมันเลี้ยงไม่ได้นะครับผม เออ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็ให้อาหารมันฮะ จะเป็นเนื้อแบบไหนก็ได้ ขอให้มันเป็นเนื้อแหละฮะ โอเค ให้อาหารมันไปครับ ปุ๊บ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 ปิ้งนะฮะ อ่า ก็การเจริญเติบโตของมันก็จะคล้ายกับ raptor นะครับผม อ่า นี่นี่พอมันเริ่มโตสักระยะก็ให้มันอีกรอบครับ นี่ครับ วิ่ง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  อ่า มันก็จะเป็นแสงสีเขียวนะ อ่า เริ่มโตแล้วครับ อ้าว อ้าว เริ่มโตแล้ว ให้ให้ให้ปุ๊บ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  ว้าว ว้าว ดูตัว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เย็ดแค่ อ๋อ โอเคฮะ หลัง หลัง เอ่อ เราก็สามารถขี่มันได้ด้วยนะครับผมนะ โอเค แป๊บหนึ่ง ใส่อันแป๊บ เว็บ ใส่อันก็ขี่ได้เลย วิ่ง ว้าว เย็ด ขี่ได้ด้วย นะครับผม อ่า เราไม่สามารถบังคับมันได้นะครับผม อ่า แบบ อืม เราจะไม่สามารถบังคับมันได้นั่นเอง โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับผม อ่า เจ้า T-Rex นี้ฮะ สามารถตี monster ทุกอย่างที่เราตีมันนั่นเองนะครับผม อ่า อย่างเช่นผมจะตีซอมบี้ทะเลทรายนะ ตีปุ๊บ ไปจัดการมันลูกพ่อ อ้าว ลูกพ่อ ทำอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ ตีมัน เอาว่ะ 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 อุ้ยอุ้ยเอาแล้วว่ะ เอาแล้ว เอา เอา เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปอ่ะ เออ เอาคืนได้สักที อืม ให้อาหารแป๊บ โอเคครับผม อ่ะ ลองใหม่ ลองใหม่ ปั๊บ ตี อัด กัดมัน กัดมัน เออ โอ้ย กัด โอ้ย สองรอบตายครับผม โคตรเทพนะครับผม อ่า แล้วก็สำหรับ เอ่อ เจ้า T-Rex นี้ก็สามารถ เอ่อ ใส่เชือกผูกคอมันได้ด้วยนะ โอเค ผมวางก็แป๊บ โอเค ใส่เชือกผูกคอแป๊บ ปั๊บ นี่ก็จะเป็นสายเชือกผูกคอมาอย่างนี้นะครับผม ก็วางใส่ปุ๊บ นี่ โอ้ เครื่องแรก <laughs> โอเคฮะ โอ้ นี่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  โอเค โอเคฮะ ถ้าคุณชอบนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่ะ โอ้ ต้องขอโทษด้วยที่พูดผิดผิดขัดขัดนะครับ เนี่ย แค่พูดก็ผิดแล้ว <laughs> ต้อง ต้อง ต้องขอโทษด้วยที่พูดผิดผิดถูกถูกนะครับผม อ่า ไม่รู้เป็นไรนะฮะ แบบ ดูเหมือนปากผมจะไม่ตรงกับใจซะแล้ว <laughs> นี่ โอเค โอ้ย พูดอะไรเนี่ย โอเคฮะ ก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม โอเคฮะ ใครที่ดูคลิปผมเสร็จฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะ และกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ บ๊ายบาย เย้